สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ จะเป็นรุ่น Servo นะคะ 5 kVA รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ารองรับโหลดนะคะ 22 แอมป์นะคะและที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะรองรับไฟตกได้ต่ำสุดคือ 130 โวลต์นะคะ รองรับไฟเกินนะคะ ได้ถึง 280 โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟไวอัตโนมัตินะคะ ราคาเพียงตัวละ 6,950 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าจะสั่งซื้อนะคะ ผ่าน Lazada Shopee หรือว่าจะสั่งตรงกับทาง Dr. Green ก็ได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งจากกรุงเทพค่ะทุกคนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ามี 1 หน้าจอนะคะ แต่ว่าแสดงสถานะเนี่ยก็คือ 2 สถานะนะคะ แสดงสถานะทั้งไฟเข้าและไฟออกนะคะ Input Output นะคะ จะมีหน้าจอ และที่สำคัญนะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะแสดงสถานะในกรณีที่ไฟเข้ามาเกินนะคะ HI นะคะ หรือว่า High เนี่ยมันก็จะขึ้นนะคะ เตือนว่าตอนนี้มันเกินนะ แต่ถ้าสมมติว่าไฟมันตกต่ำกว่า 130 โวลต์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้น LO หรือว่า Low นะคะ เพื่อที่จะให้เราทราบนะคะ ให้เรารู้ว่าอุ้ยตอนนี้เนี่ยไฟมันตกต่ำกว่า 130 นะนะคะ มันสามารถที่จะป้องกันนะคะ ควบคุมนะคะ ไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเราเสียหายและพังเพราะไฟตกได้เลยนะคะ ถือว่าดีมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้านในนะคะ ระบายความร้อนนะคะ แบบธรรมชาตินะคะ เพราะว่าอะไรคะหม้อแปลงขนาดใหญ่นะคะ สายไฟใหญ่นะคะ มีรีเลย์นะคะ มาช่วยในเรื่องการปรับไฟให้เร็วให้เพิ่มไฟไวนะคะ มีสมองกลนะคะไมโครโปรเซสเซอร์ที่ชาญฉลาดนะคะ อยู่ด้านในเครื่องนะคะ เครื่องเราก็คือจะปรับไฟไวเพิ่มไฟเร็วแน่นอนจ้า ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าตัวเครื่องเราเนี่ยที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ เพราะว่าสินค้าเราเนี่ยค่ะจะมีเบรกเกอร์นะคะที่เป็น stabilizer นะคะ แล้วก็บายพาสอยู่ในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐานนะคะ พวก ISO นะคะ แล้วก็ CE เนี่ยจากโรงงานผู้ผลิตด้วยนะคะ ถือว่าปลอดภัยดีๆ แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังหาเครื่องกันไฟตกนะคะ ที่อัตโนมัติแท้ อัตโนมัติแท้แบบ 100%เนี่ยต้อง Dr. Green นะคะ เพราะว่าเครื่องกันไฟตกเราเนี่ยอัตโนมัติแท้ 100%เราไม่ต้องมานั่งตั้งค่าเลือกโหลดเลือกรีเลย์ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเครื่องเขาจะทำหน้าที่จัดการให้เลยนะคะ เรามีหน้าที่ต่อช่องไฟเข้าและไฟออกต่อสายดินแค่นั้นเองค่ะ ในเรื่องการใช้งานจริงนะคะ ต้องมีลูกค้าเนี่ยรีวิวมาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ คือเยอะมากๆเลยนะคะ แผนภาพการเชื่อมต่อถามว่ามีไหมมีค่ะ บางคนถามนะคะว่าต่อยากไหมคือต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามันต่อไม่ยากติดตั้งง่ายนะคะ เราจะมีแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ ใส่ไปในกล่องให้ด้วยนะคะ เรามาจะเขียนให้หมดเลยว่า input ช่องไหน output ช่องไหนนะคะ เบรกเกอร์นะคะ stabilizer ต้องยกไหมบายพาสต้องยกไหมนะคะ มันจะเขียนทุกอย่างเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องไฟตกเนี่ยต้อง Dr. Green นะคะ อย่าลืมโทรเข้ามานะคะที่เบอร์ 092 นะคะ 6382229 หรือว่าจะเป็นเบอร์ 0926382366 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ ID ไลน์ @DRGREEN ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ